สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีฮัลโหลโลโลโล เอียงวะได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับ เช็คว่าเช็ค เอาแล้วสวัสดีครับสวัสดี สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ อ่ะ เข้ามาแล้วขอหัวใจขอแชร์กันหน่อยวันนี้หัวข้อเรื่องเห็นกันแล้วเนาะ นะครับ หัวข้อเรื่องเห็นกันแล้ว มาช้าดีกว่าไม่มานะ มีน้องๆหลายคน บ้านแดงได้ยินผมชัดส่งเสียงหน่อยนะบ้านแดงได้ยินผมชัดส่งเสียงหน่อย บ้านแดงได้ยินผมชัดส่งเสียงหน่อย บ้านแดงได้ยินผมชัดส่งเสียงหน่อย ได้ยินผมไหมบ้านแดง ได้ยินผมไหม เดี๋ยวผมขอตั้งค่า สวัสดีครับบ้านแดงได้ยินผมไหมครับบ้านแดง บ้านแดงได้ยินผมไหม มันไปทางไหน บ้านแดงได้ยินผมไหมครับ มันไปทางไหน เดี๋ยวผมขอดูมันสิ1 2 3 4สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกช่องทางเลยนะครับบ้านแดงได้ยินผมไหม คือผมไม่มั่นใจมากเลยว่าตอนนี้ เสียงผมมันได้ยินไหม พอจะนึกภาพออกใช่ไหม ผมไม่มั่นใจเลยว่าบ้านแดงได้ยินเสียงผมไหม ทางนี้ได้ยินผมแน่นอนครับ ตอบผมหน่อยได้ไหมขอหัวใจขออะไรก็ได้ อ๋อได้ยินนะโอเคขอบคุณมากครับ นะ ได้ยินจากไมค์ตัวนี้นะเพราะมัน เขาเรียกอะไรนะ ระดับความดังมันไม่ขึ้นเลยขอโทษที วันนี้เดี๋ยว เรามาเกริ่นหัวข้อเลยหัวข้อเห็นแล้ว นะครับ หัวข้อได้เห็นกันแล้วว่า AC แยก ผมเกริ่นหัวไว้แล้วนะว่า AC แยก วันนี้เราจะมาเจาะลึกกัน AC แยก หน้าที่ของมันเป็นยังไง ข้อควรระวังของมันเป็นยังไงเพราะมีเพื่อนๆเราหลายคน เนาะตอนนี้เจอปัญหาอยู่ นะครับไม่ว่าจะเป็นโซล่าลงมันลงเพราะอะไรแล้วแก้ไขได้ไหมโซล่าดำดำได้ยังไงน้ำมันเครื่องมันเข้าได้ยังไง แก้ไขได้ไหม เนาะ ทำไมจุดนี้ถึงต้องให้ดู วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันทั้งหมดเลย นะครับ แยกน้ำมันไม่ขึ้นเอ่ยอะไรเอ่ยวันนี้เราจะมาเจาะลึกให้เกลี้ยง เนาะ โอเค เดี๋ยวรอเพื่อนๆกันหน่อยเนาะเข้ามาแล้วขอหัวใจขอแชร์ ขอทุกอย่างเลยครับ เนาะสาระความรู้ดีๆ นะครับสาระความรู้ดีๆเนาะ พร้อมแล้วหรือยังครับ ทุกคนพร้อมแล้วหรือยังครับ ตอนกลางคืนนี่ผมเรียนอย่างเดียว กลางวัน Q&A ทุกคนพร้อมแล้วหรือยังครับ สุวิทย์พร้อมหรือแล้วหรือยังลูก สุวิทย์พร้อมยังบ้านแดงพร้อมยังครับบ้านแดง สวัสดีด้วยครับ นะ พร้อมแล้วหรือยังครับ จุดนี้ทุกคนมองข้ามคิดว่าเขาไม่สำคัญ เนาะ มาสำคัญนะจ๊ะ โอเค ขอเตรียมอุปกรณ์เนี่ย เตรียมอุปกรณ์นะ เดี๋ยวผมเตรียมไว้แล้วล่ะ เดี๋ยวนิดนึงนะขอจัดโต๊ะก่อนนิดนึงนะ โอเคขอจัดโต๊ะนิดนึงนะครับ ไม่มันชนใช่ไหมโอเค โอเค เนาะเสียงดังฟังชัด เสียงดังฟังชัดมา พร้อมแล้วนะ พร้อมกดเลขหนึ่งนะ TikTok หัวใจไม่ขึ้นเลยนะ TikTok หัวใจไม่ขึ้นเลยนะ ไม่ขึ้นผมปิดเด้อเพราะมันคือสาระความรู้ถ้าคุณไม่เห็นค่าผมก็ ไม่รู้จะพูดยังไง นะ หัวใจไม่ขึ้นเลย ไม่มีเลย แม้แต่หัวใจหรือแชร์ เปลี่ยนดีไหม ผมไม่เห็นอะไรขึ้นเลยหรือระบบผมมันไม่นะ ผมไม่เห็นเลยนะผมไม่เห็นอะไรขึ้นเลยจริงๆ บ้านแดงรอแป๊บนะ
ลองเปลี่ยนไมค์มันเหมือน
เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนไมค์หน่อยนะ น่าเห็นไหม โอเค อ่ะโอเค เนาะสาระความรู้ดีๆเลยผมบอกนะครับขอหัวใจขอแชร์กันรัวๆเนาะช่องมันจะได้ดังนำส่ง ช่วยเหลือกันนะครับ โอเค มาเดี๋ยวผมขอ พร้อมแล้วนะ วันนี้ ที่จะมาบอก คือหนึ่ง ทำไม มีคำถามมาว่า ทำไม เฮียให้ดูแต่ AC อันดับแรกเลยทำไมเฮียถึงให้ดูแต่ AC AC แยกทำไมเฮียให้ดูจังเลย AC แยก นะ เอะอะไรเฮียก็บอก AC แยก ทำไม เนาะ เฮียให้ดูแต่ AC แยกแล้วก็ ตอนเช้าสตาร์ทติดยากเฮียก็บอกว่า AC แยกด้วย น้ำมันโซล่าดำเฮียก็บอกว่า AC แยกด้วย น้ำมันโซล่าลงเฮียก็บอกว่า AC แยกด้วย มีคนถามผมมา ผมก็เลยบอกได้เดี๋ยวผมเจาะให้เดี๋ยว
ไมค์ใหญ่มันหอน ไมค์ยูทูบหอน
โอเคนะ มีปัญหาแต่เรื่องไงในชีวิตกูเนี่ย โอเคนะ เริ่มไม่ถูกเลยครับเนี้ย สติไปอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้ หอนอีก หอน หายหอนยัง YouTube หายหอนยัง YouTube สวัสดียามบกครับกิติพงศ์ โอเคยังครับ ผมว่ามัน ไม่บ้านแดง ผมว่าเขาไม่ได้เข้าตัวเนี้ย เขาน่าจะเข้าตัวอื่น ไม่รู้ระบบมันจะต่อได้ไหม เป็นไงครับหายยังครับ แป๊บนึงนะ ปิดแล้วไมค์ใหญ่ ยังหอนอยู่ไหม พอดีระบบมีปัญหานิดนึง ยังหอนอยู่ไหม ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอปิด YouTube ก่อน เนาะมันไลฟ์ไม่ได้ก็ไม่ต้องไลฟ์มัน เดี๋ยวเข้าใหม่ เดี๋ยวเข้าใหม่